ก็ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับลูกๆป.6 ทุกคนนะครับที่ได้ จบการศึกษา ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภารกิจต่อไปของพวกเราก็คือต้องเรียนต่อในชั้นม.1 นะครับเพื่อให้จบการศึกษาชั้นม.3 ส่วนสถานศึกษาที่ลูกๆจะไปเรียนนั่นนะก็แล้วแต่ลูกๆชอบนะครับก็สุดท้ายนี้ ก็อยากจะฝาก ให้ลูกๆเนี่ยตั้งใจเรียนนะครับยังไงเรียนให้จบม.3 ก่อนแล้วในเรื่องของการประกอบอาชีพอะไรเนี่ย ลูกๆค่อยคิดทีหลังนะครับก็ขออวยพรให้ลูกๆประสบความสำเร็จในการศึกษาและครูจะตามไปดูเธอ
คุณครูขอให้นักเรียนทุกคนมีอนาคตที่สดใส เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และขอให้ความดีที่นักเรียนมีนำพาไปสู่สิ่งที่ดีๆในชีวิตต่อไปค่ะ
ก้าวแรกของความสำเร็จก็คือระดับประถมก้าวต่อไปก็ไปสู่ระดับมัธยม ก็ขอให้นักเรียนจดจำสิ่งที่ดีๆ ประสบการณ์ที่ดีๆ ที่ได้รับจากโรงเรียนนี้ ส่วนสิ่งที่ผิดพลาดก็ขอให้นำไปเป็นบทเรียน ขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต โชคดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
ก้าวต่อไปของลูกก็ไปอยู่ในรั้วของโรงเรียนมัธยมแล้วนะคะ ขอให้ตั้งใจเรียน ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ มีสติคิดอะไรคิดให้รอบคอบ บ๊ายบาย
ทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องจากกันนะเธอจากครูไปครูก็คิดถึงขอให้เธอโชคดีประสบความสำเร็จในชีวิต และต้องเป็นคนดี นะมีน้ำใจมีคุณธรรม ทำในสิ่งที่ดี กตัญญูรู้คุณโอเคแค่นี้
ยินดีกับความสำเร็จของลูกๆนักเรียนป.6 ทุกคนนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญการไปต่อที่อื่นนะก็ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็มีความสุขกับการที่ลูกที่จะไปเรียนที่นั่นนะคะก็ ชื่นชมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่กำลังสำเร็จการศึกษา ขอให้นักเรียนเนี่ยได้โรงเรียนใหม่ที่เป็นโรงเรียนตามที่นักเรียนมุ่งหวังนะครับแล้วก็ขอให้เป็นเด็กดีเป็นคนดีของพ่อแม่แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้านปากน้ำ ที่พวกเราเคยอยู่นะครับ สวัสดีครับ
หลังจากจบปีการศึกษานี้นะครับคุณครูขอให้นักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับสอบติดเข้าโรงเรียนที่ตนเอง ชอบนะครับและขอให้มีความสุขนะครับกับการเริ่มต้นใหม่นะครับในโรงเรียน ของตนเองนะครับและขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคมต่อไป
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆ คนนะคะ คุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับ การประสบความสำเร็จในชีวิตระดับขั้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้ลูกๆก็เหมือนกับต้นไม้ที่กำลังเจริญเติบโต ต้นไม้ทุกต้นจะต้องแตกกิ่งก้านสาขาใบออกไปเรื่อยๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆ ทุกคนก็จะเหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งที่เจริญเติบโตไปได้อย่างสวยงาม สู้ๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ มาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เนื่องในโอกาส ที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆชั้นป.6 เนาะเป็นโอกาสที่ดีแล้วที่เราได้จบการศึกษา ครูก็ขออวยพร ให้นักเรียนเด็กๆทุกคนนะคะได้ไปเรียนในที่ที่นักเรียนต้องการแล้วก็เป็น โรงเรียนที่ดีให้เจอ สังคมที่ดีเจอเพื่อนที่ดีเจอคุณครูที่ดีน่ารักแบบคุณครูโรงเรียนบ้านปากน้ำ นะคะ
ค่ะคุณครูยาก็แสดงความดีใจด้วยนะคะที่นักเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะคุณครูยาก็อวยพรให้นักเรียนโชคดีมีอนาคตที่ดีไปเรียนต่อก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะรักตัวเองให้มากๆค่ะจากใจคุณครูยาค่ะ
ครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ขอให้ลูกๆไปพบกับสิ่งใหม่ที่ดีๆ และขอให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญ นั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร
พวกเราร่ำเรียนกันมาก็นานแล้ว จนจบการศึกษาในครั้งนี้ ก็หวังว่า ในการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น พวกเราก็จะก้าวผ่านมันไปได้ เพื่อเป็นอนาคตที่ดีของชาติบ้านเมืองต่อไป ขอบคุณครับ
แค่หลับตาฉัน
ก่อนอื่นนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆป.6
ก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพร่ำเพอยังละเมอ
ที่ได้สำเร็จการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6ในสถานีต่อไปก็จะเป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนัง
1 นะคะ ก็ขอให้ลูกๆป .6 ยึดมั่นในความขยัน
สือที่ฉันนั้นยังอ่าน
ความตั้งใจ
ซ้ำอยู่อย่างนั้น
ถ้าลูกยึดมั่นข้อนี้ไว้ได้
ไม่ไปไหน
ลูกก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ
ยังอ่านมันทุกข้อความ
ขอบคุณค่ะ
เว้นตอนจบของมัน
ขอแสดงความยินดีกับนักเรีย
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ที่ลูกๆได้สำเร็จการศึกษา เด็กๆทุกคนเก่งและยอดเยี่ยมมากค่ะคุณครูขอให้ลูกๆเนี่ย
รูปถ่ายเธอหรือว่าของขวัญที่เคยให้กัน
มีสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ลูกๆเนี่ยสมหวังทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ
ยังวางไว้ตรงที่เก่า ที่ตรงนั้นที่เคยมีเรา
เจริญเติบโตไปในสังคมได้อย่างมีความสุข และสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้นะคะ
วันเกิดเธอ 13 เดือน 2ยังจำขึ้นใจ
คุณครูขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณค่ะ
เพราะฉันไม่เคยจะลืมแต่ที่ลืมคือวันที่เลิกรา เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งถ้าใคร ได้อ่านโน ที่เริ่มเรื่องเชิงหวานได้อ่านก็ยิ้มเรื่อยไป แล้วตอนจบนั้นไม่สวยไม่ซึ้งใจก็เหมือนเรื่องราวของเธอและฉัน โอ้แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพร่ำเพรื่อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ยังอ่านมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน โอ้ I don't know. Oh, oh, แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอ ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน โอ้ แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพร่ำเพรื่อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ยังอ่านมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน I don't know ยังอ่านมันทุกข้อความ เว้นตอนที่เรา เลิกกัน แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอ ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน โอ้ แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ยังอ่านมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน I don't know ยังอ่านมันทุกข้อความ เว้นตอนที่เรา เลิกกัน
ฉันก็มีหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาและยังหวั่นไหวกับคำล่ำลามีหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเจอยิ่งทำให้มีน้ำตา